อย่าหน้าเจือนดิอย่าหน้าเจือนดิ ยิ้มหน่อยลม เชิญทีมสามสามที่ฟังครับ มา อ่าเดี๋ยวคู่นี้ผมขออนุญาตเป็นกรรมการและแจ้งกติกาให้ทุกท่านได้รู้ เออหันหน้าหันหน้ามองหน้ากันไปเลย กติกาสามสามในเวทีสตรีทนะครับเป็นกติกามวยสากลอาชีพ แต่ด้วยกีฬาที่คือสตรีทนั่นแปลว่าถ้าคนหนึ่งล้มหรือคนหนึ่งออกจะเหลือสอง สามารถลุมได้อนุญาตให้ลุมได้นะครับลุมได้อาจจะกอดได้ลองได้นิดหน่อยนะครับ อย่าต่อยหลังหัวแค่เน้นใช้กติกาสากลลุมได้อนุญาตให้ลุม ผมจะเตือนสติพวกคุณทั้งหกคนนะครับใช้สมองเยอะๆจังหวะเอ้ยหลอกต่อยเอ้ยตุ๋ยได้หมด หนึ่งยกกี่นาทีครับคุณมิตรไฟ สามนาทีนะ ห้าเอาห้าไหมอ่ะห้าไหมอ่ะห้าไหมอ่ะกลัวเปล่า อ่ะฝั่งนี้มาจากที่ไหน พิโลกนะฝั่งนี้มาจากไหน
กำแพงเพชรครับ
เด็กกำแพงเพชรกับเด็กพิโลกชนกันนะเอาสามนาทีพอ พร้อมนะอ่ะพร้อมนะ พร้อมนะ ขอเสียงในสนามหน่อย
กติกาว่าอะไรครับ
ได้เลย สามสามครับ ใครบ้าใครจะบ้ากัน
ใครเผลอเลยเลยใครเผลอเลยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันโดนแล้วเพื่อนมันโดน
เอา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 
เดือดร้อนทันทีครับ
เอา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 
ครับแยกกันไปไม่แยกกันไปไม่เปลี่ยนครับ
เอา
ใจใจแข็งแข็งอย่าหล่นครับ ยังไงครับ ยังอยู่ยังไง แลกครับต้องแลกครับ ไม่ใช่แค่ผิดกติกาครับบ้าดีเดือดเหลือเกินครับ ตีไปหนึ่งแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย ลงเพื่อนโดนลงครับยังไงครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันโดนลุมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนลุมแล้วครับเพื่อนมันโดนลุม
ไม่ช่วยเพื่อนแล้วบอกเลยวันนี้มีเลิกคบกันนะเพื่อนอ่ะ
อย่าลงเพื่อนครับเพื่อนเดือดร้อนครับ อย่าถอยครับ พยายามจับคู่ไว้ครับอย่าอย่าทิ้งกันครับเดี๋ยวเพื่อนเดือดร้อน
เผลอต่อยไม่เลยเผลอต่อยไม่เลย ลุกไปเลย
นาทีผ่านครับเวลาเหลือสองนาทีครับยังไงครับเริ่มช้าลงครับเริ่ม slow motion ไปก่อน
หนึ่งนาทีผ่าน
หน่อยครับ เร่งหน่อยครับ เอาละครับ ปักหลักแล้วครับโอ้โห บ้าที่เดือดเหลือเกินครับใครเป็นคนคิดกติกาแบบนี้ครับโอ้โห โอ้ครับโอ้ครับอย่าแผ่วครับ ยังไง แผ่วแผ่วแผ่วก่อนครับ ลงครับ ยังไงครับ ผ่านถอยทางครับ กางเกงหลุดอีกแล้วครับ กางเกงเป็นปัญหาชีวิตเอายังไงครับ เฮ้ยเฮ้ยหัวเดียวแล้วครับหัวเดียวแล้วครับเฮ้ยหัวเดียวแล้วครับ ไปไปไป ไปไปไปที่สุดท้ายแล้วยิงได้ไป
เอาเลยคู่นี้เราไม่เลิกเว้ย
กรรมการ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 
สามสองหนึ่ง
ขอโทษขอโทษขอโทษกันแบบนี้ใช่ไหม
ขอโทษกันขอโทษกัน
น่าจะชอบอะไรแปลกๆนี้พี่ บ้าดีเดือดสุดยอดสุดยอดเฮ้ยเฮ้ยถอดเสื้อแล้วว่ะนึกว่าจะเอาอีก
เอาเอาเอา รับเสื้อที่ไหนครับเนี่ย เอาแล้วนะ เฮ้ย คู่ต่อไปนะครับ
สุดจัดสุดทุกคู่เลยตัวเล็กเสื้อดำ